Contextual Marketing คืออะไร เคยมีคนบอกนะครับว่า content is king ประโยคนี้ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี แต่จากประสบการณ์ครับในแวดวงการตลาดแล้วก็โฆษณามาหลายสิบปีเนี่ยทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าที่เหนือกว่า king ก็คือ God แล้ว God ที่กำลังจะพูดถึงในตอนนี้ก็คือ context หรือบริบทนะครับ ถ้าแปลให้ง่ายกว่านี้ก็คือ สภาพแวดล้อมรอบตัวของลูกค้าเนี่ยกลับส่งผลต่อยอดขายมากกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเห็นภาพครับ Content Marketing คือการบอกเล่าว่าน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งมีเรื่องราวนะครับ ความเป็นมาแบบไหนอย่างไรบ้าง แต่กับ Contextual Marketing เนี่ยคือการเลือกเล่าตามสถานที่รอบตัว ตามบริบทรอบตัว ว่าณตอนนั้นเราอยู่ตรงไหน ลูกค้าอยู่ตรงไหนทำให้เราใช้ความพยายามในการขายน้อยมาก ลองคิดภาพนะครับว่าระหว่างน้ำอัดลมขวดหนึ่งครับ ถูกวางอยู่ณห้องแอร์หรือในห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งก็ได้ ที่มีแอร์เย็นฉ่ำเลย กับการตลาดแบบใช้บริบทหรือ Contextual Marketing การที่เอาน้ำอัดลมขวดเดียวกัน ไปวางไว้เฉยๆ อยู่กลางทะเลทราย ผมสมมติภาพให้เป็นทะเลทรายซาฮาราเลย คุณคิดออกใช่ไหมครับว่าน้ำอัดลมขวดไหนจะขายออกง่ายมากกว่ากัน น้ำอัดลมที่ถูกวางขายในห้างในอากาศเย็นๆ กับน้ำอัดลมที่ถูกวางขายในสภาพอากาศร้อนๆ แดดจัดๆ นั่นแหละครับคือ the power of contextual marketing เพราะน้ำอัดลมขวดแรกครับต้องใช้พลังของ content marketing หรือ marketing อื่นๆ สูงมาก ใช้โปรโมชั่นใช้ storytelling มากมายเพื่อ drive หรือกระตุ้นให้คนเกิดความอยากที่จะซื้อ แต่กับน้ำอัดลมขวดที่2ครับแทบไม่ต้องพยายามขายใดๆเลย แค่แสดงตัวตนให้คนที่อยู่ในบริบทนั้นได้เห็นว่าเรามีตัวตนอยู่ตรงนี้ เพราะบริบทโดยรอบจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนหรือลูกค้าอยากซื้อของสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ดีไม่ดีครับ ลูกค้ายังอยากจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้ถึงเราได้ง่ายขึ้นหรือว่าเร็วขึ้น ฉะนั้นครับหนังสือ Contextual Marketing จึงเป็นหนังสือที่จะบอกเล่าเรื่องราวการตลาดที่ฉลาดใช้บริบทรอบตัวมาช่วยเพิ่มยอดขาย ผมพยายามเน้นคำว่าฉลาดใช้บริบทรอบตัวนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าบริบทรอบตัวที่ว่ามีอะไร ซึ่งไอ้บริบทรอบตัวนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนจะคิดออก ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นโอกาสในสภาพแวดล้อมเดียวกัน นั่นเลยเป็นการตลาดที่ค่อนข้างต้องใช้ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างสูงผสมผสานกับ contextual ว่าเราจะหยิบบริบทแบบนี้เอามานำเสนอเอามาฉวยใช้เป็นโอกาสเพิ่มยอดขายของเราได้อย่างไรบ้าง หนังสือ Contextual Marketing เล่มนี้จึงเต็มไปด้วย case study เรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ฉลาดในการใช้บริบทต่าง หลายครั้งเป็นบริบทรอบตัวที่อยู่รอบตัวเราหรืออยู่ในชีวิตประจำวันเราแต่เรากลับคาดไม่ถึงว่ามันสามารถเอามาใช้เพื่อเพิ่มยอดขายได้นะครับ เพราะสิ่งสำคัญคือการตลาดไม่ได้มีแค่โฆษณาหรือว่าการยิง ad เท่านั้นนะครับ แต่การตลาดที่ฉลาดคือการใช้ทุกสิ่งรอบตัวให้เป็นประโยชน์ต่อการตลาดหรือว่าต่อธุรกิจเรามากที่สุด ฉะนั้นหนังสือ Contextual เล่มนี้ครับจึงมีทั้งหมด 22 บทนะครับ ซึ่งประเด็นถัดมาเราจะมาดูกันว่า Contextual Marketing คืออะไรสำคัญอย่างไร มาถึงคำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่า Contextual Marketing คืออะไร แล้วทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาครับ นักการตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเรามักเรียนรู้กันว่ายิ่งสื่อสารยิ่ง communication ออกไปมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งจำเราได้มากเท่านั้น ดังนั้นครับ ถ้าอยากให้คนรู้สึกอย่างไรกับเรา เราก็ต้องเน้นปริมาณของการสื่อสารเนาะ พยายามเน้นย้ำเรื่องของ reach and frequency นะครับ แต่หลักการพวกนี้ทั้งหมดที่เราเคยเรียนรู้มาในอดีต ไม่ค่อยเข้ากับบริบทของผู้บริโภคยุคใหม่ในวันนี้ ในยุค digital marketing ที่การสื่อสารระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคครับ พัฒนาจาก one way communication หรือการสื่อสารด้านเดียวที่เราต้องการบอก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  แต่ผู้บริโภคตอบกลับเราไม่ได้ จาก one way communication กลายเป็น two way communication หรือการสื่อสารแบบสองทาง วันนี้เราพูดลูกค้าสามารถตอบกลับได้ เพราะการตลาดเนี่ยแหละครับ การตลาดแบบใหม่เนี่ยจึงเป็นการตลาดแบบ contextual marketing คือการที่ตั้งใจก่อนจะสื่อสารหรือทำการตลาดใด ๆ ออกไปยังลูกค้า ถึงตอนนี้ครับเราต้องใส่ใจกับลูกค้าได้แล้วนะครับว่า ณตอนนี้ลูกค้าของเรากำลังอยู่ในบริบทแบบไหน เขากำลังสะดวกที่จะรับการสื่อสารจากเราอยู่หรือเปล่า เขากำลังใช้อุปกรณ์แบบไหน หน้าจอเล็กหรือหน้าจอใหญ่ ใช้มือถือ ใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าใช้โน้ตบุ๊ก ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วระดับไหน ใช้ Wi-Fi อยู่บ้านที่ค่อนข้างเสถียร หรือออกไปอยู่ในจุดที่สัญญาณต่ำแบบ 3G ลงมาอย่างนี้เป็นต้น หรือดูว่าพวกเขากำลังอยู่ในบริบทที่สนใจอะไรอยู่ เมื่อดูจากคำ search สิ่งที่ผู้บริโภคเพิ่งค้นหาเมื่อกี้ หรือแม้แต่กระทั่งดูว่าพวกเขากำลังอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะได้สื่อสารออกไปเข้ากับบริบทเข้ากับสถานที่ณเวลานั้นมากที่สุด อยู่ไกลเราจะต้องสื่อสารแบบนึง อยู่ใกล้เราอาจจะเน้นให้เขาเดินมาหาเราได้เร็วขึ้น แล้วยิ่งต้องดูจากช่วงเวลาด้วยครับว่าลูกค้าติดต่อ อยากจะคุยกับเราตอนไหน เราจะได้ประมาณหรือประเมินต่อได้ถูกว่าควรจะต้องทำการตลาดกลับไปหาเขาแบบไหน ถ้าเราเป็นร้านอาหาร เป็นร้านกาแฟที่เปิดแต่ตอนกลางวัน ถ้าลูกค้า search หาเราตอนกลางคืน ให้โปรโมชั่นณเวลานั้นอาจจะไม่เหมาะ อาจจะเป็นการเสียโอกาสเปล่า ถ้าเกิดเราบอกโปรโมชั่นใหม่ที่บอกให้รู้ว่าคุณสามารถ redeem code เอาไว้ใช้สำหรับพรุ่งนี้เช้าได้ก่อน อันนี้อาจจะทำให้กระตุ้นลูกค้าอยากจะมาหาเราในวันพรุ่งนี้เช้ามากขึ้น ลองนึกภาพแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเรา search หาพิซซ่าตอน5ทุ่ม เพราะเราเพิ่งดูทีวีรายการหนึ่งมาเนาะ แต่เรากลับเห็นโฆษณาจากแบรนด์ว่าถ้าเราสั่งตอนนี้ฟรีปีกไก่ เราคงรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ5ทุ่มให้โทรไปไหน ยังพร้อมส่งอยู่หรือเปล่า หรือตอนนี้ฉันอิ่มอยู่แล้วก็ได้ แล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับ โอ้โห ยิ่งเรียกว่าเป็นการทำการตลาดที่ไม่ได้ดูบริบทสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้านักการตลาดที่ใส่ใจกับลูกค้ามากกว่านี้ เขาจะใช้ Contextual Marketing ที่ปรับแต่งเนื้อหาไว้รอนะครับ อาจจะรอในทำนองว่าจากเดิมแบนเนอร์บอกว่าสั่งตอนนี้ฟรีปีกไก่ อาจจะปรับการตลาดใหม่เป็นสั่งแบบ pre-order รอไว้ล่วงหน้าสำหรับมื้อเช้า รับปีกไก่ฟรี เห็นไหมครับ โปรโมชั่นแบบเดียวกัน แคมเปญการตลาดแบบเดียวกัน แต่ใช้วิธี communication จาก context ที่แตกต่างกัน ค่อยฟังดู make sense หน่อยใช่ไหมครับ ฉะนั้นการตลาดแบบใส่ใจในบริบทหรือ Contextual Marketing เนี่ย คือการเอาใจใส่กับบริบทของลูกค้าทั้งหมดเลยณเวลานั้น ว่าลูกค้าเป็นอย่างไรบ้าง ลูกค้าอยู่ตรงไหน ลูกค้ากำลังต้องการอะไร จากนั้นก็ปรับแต่งนะ optimize marketing campaign หรือ communication ให้มันตรงกับบริบทของลูกค้ามากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นหัวใจของ Digital Marketing ที่แท้จริง เมื่อเราสามารถเข้าใจบริบทของลูกค้าที่หลากหลายจากเทคโนโลยีจากการเป็นดิจิทัลที่พัฒนาไปไกลมากนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือนักการตลาดคนไหนที่ยิ่งใส่ใจกับลูกค้ามากขึ้น จะยิ่งเป็นคนที่หยิบฉวยโอกาสต่างๆมาเพิ่มยอดขายได้มากกว่าคู่แข่ง เพราะการตลาดแบบฉลาดใช้บริบท คือการที่มองเห็นในสิ่งที่ใครๆก็มองเห็น แต่สามารถเอามาทำให้เกิดโอกาสในการขายกับธุรกิจเราได้มากกว่า คำถามสำคัญณตอนนี้คือ รอบตัวลูกค้าเราครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถหยิบฉวยเอามาเพิ่มโอกาสขาย ผ่านการทำ Contextual Marketing ได้บ้าง พยายามคิดถึงภาพลูกค้าเยอะๆ คิดถึงบริบทของลูกค้าเยอะๆ ถ้าตอนนี้เราเป็นลูกค้าเราอยู่ในสถานที่แบบนี้ เราใช้อุปกรณ์แบบนี้ เราอยู่ในช่วงเวลานี้ เราน่าจะอยากได้การทรีตจากนักการตลาดอย่างเราแบบไหนบ้าง ฉะนั้นถ้าดูจากภาพนี้นะครับ เราเห็นว่าโดยรอบลูกค้าเรามี context แบบไหนบ้าง ที่เราสามารถหยิบฉวยเอามาใช้เป็นโอกาสเพิ่มยอดขายได้ หนึ่งครับ เริ่มตั้งแต่ภาษา ภาษาที่ลูกค้าใช้ ภาษาที่ลูกค้าใช้ตั้งค่าระบบโปรแกรมหรือมือถือ แม้จะอยู่ที่เดียวกันแต่ก็สะท้อนบริบทที่แตกต่างกัน คนที่ใช้ภาษาไทยกับคนที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษ หรือคนที่ใช้ภาษาญี่ปุ่น หรือคนที่ใช้ภาษารัสเซีย แน่นอนเราก็ต้องการวิธีการ tailor-made ที่แตกต่างกัน แม้แต่คนไทยเหมือนกันครับ แต่เอาแค่การใช้ภาษาบริบทของภาษาที่ใช้งานแตกต่างกัน ก็สะท้อนถึง character บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับ ถัดมา context ที่ 2 ที่เราสามารถใช้ได้โดยง่ายคือสภาพอากาศ การตลาดตามสภาพอากาศมีเห็นเยอะมาก หน้าร้อนควรต้องทำการตลาดแบบไหน หน้าฝนต้องทำการตลาดแบบไหน หน้าหนาวควรต้องทำการตลาดแบบไหน หรือแม้แต่ฝนกำลังจะตกในบางพื้นที่ควรต้องทำการตลาดแบบไหน ถ้าแดดร้อนมากๆในบางพื้นที่ควรต้องทำการตลาดอย่างไร 3 ครับ ช่องทางการสื่อสารหรือ context of channel ช่องทางนี้ก็สำคัญนะครับ เราต้องดูก่อนว่าลูกค้าติดต่อเรามาด้วยช่องทางไหน ติดต่อเราผ่านเว็บไซต์ อีเมล แชท หรือว่าโทรหา ฉันแม้จะเป็นลูกค้าคนเดียวกันแต่บริบทในการ contact ก็แตกต่างกัน การโทรนั่นหมายความว่าน่าจะเป็นเคสที่ urgent การเข้าเว็บไซต์อาจจะหมายถึงว่ากำลังสนใจอะไรบางอย่าง การแชทอาจจะหมายความว่าต้องการคุยกับเรา แต่อาจจะไม่ได้รีบมาก เพราะอาจจะคิดไว้ว่าสามารถพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ได้ อีเมลอาจจะต้องการอะไรที่เป็นทางการหรือเปล่า ฉะนั้นเราต้องมาวิเคราะห์ตีความว่าลูกค้ามีความต้องการแบบนี้ ภายใต้ context แบบนี้ควรจะต้องตอบสนองลูกค้าอย่างไร ถัดมาครับคือ context จาก location base ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ สถานที่ปัจจัยนี้สำคัญต่อการทำ contextual marketing มาก โดยเฉพาะเทรนด์การค้นหาใกล้ฉันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ร้านกาแฟใกล้ฉัน ร้านอาหารใกล้ฉัน ปั๊มน้ำมันใกล้ฉัน พวกนี้สะท้อนถึงอะไรบางอย่างที่คนมีความต้องการค่อนข้าง urgent หรือเร่งด่วนฉับพลัน แต่บางทีถ้าลูกค้าอยู่ไกลแล้วเราอาจจะต้องทำการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นอย่าลืมฉวยโอกาสจากบริบทของสถานที่ที่ลูกค้าต้องการติดต่อกับเราด้วย ถัดมาคือ context ของการติดต่อว่าติดต่อในนามธุรกิจทางการหรือส่วนตัว แม้จะเป็นคนคนเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดเราติดต่อในแง่ขององค์กรมา นั่นหมายความว่าเราต้องการคำตอบที่เป็นทางการ มากกว่าการติดต่อในแง่มุมของส่วนตัวหรือ personal อันนี้อาจจะใช้การคุยเสมือนเพื่อนกันได้ ฉันต้องดูบริบทด้วยครับว่าลูกค้าติดต่อเราผ่านบริบทแบบไหน อันนี้อาจจะดูได้ง่ายๆจากเบอร์โทรที่ติดต่อมาใช้เบอร์โทรออฟฟิศหรือเบอร์โทรส่วนตัว ใช้อีเมลออฟฟิศหรืออีเมลส่วนตัว ใช้วิธีการเขียนจดหมายหรืออีเมลในรูปแบบ formal หรือค่อนข้างเป็นส่วนตัว หรือเป็นแบบไม่ทางการ บริบทถัดมาครับคือประวัติการซื้อ context เรื่องของประวัติการซื้อนี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าข้อนี้จะส่งผลต่อ ความต้องการซื้อของลูกค้าในอนาคต จะส่งผลต่อว่าการทำการตลาดในครั้งหน้ากับลูกค้าคนนี้ควรจะต้องทำอย่างไร ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้ว แล้วกลับมาซื้อก็ไม่ใช่การตลาดแบบลูกค้าใหม่ บริบทการสื่อสารจะไม่เหมือนกัน โปรโมชั่นการตลาดก็จะไม่เหมือนกันแม้แต่ลูกค้าเก่าที่เคยซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อนานแล้วก็ต้องใช้ context ของการทำ Marketing ที่แตกต่างกันไป ถัดมาครับคือบริบทของ device หรืออุปกรณ์ ขนาดของหน้าจอความเร็วของเครื่อง รุ่นของระบบปฏิบัติการ OS ไหน ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อการทำ Contextual Marketing อยู่บนหน้าจอใหญ่นั่นหมายความว่าเขาพร้อมจะ เกิด conversion มากกว่าคนอยู่บนหน้าจอเล็ก อยู่บนหน้าจอเล็กนั่นหมายความว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างที่ชัดเจนรวดเร็ว ไม่เยิ่นเย้อไม่ย้วย ให้พร้อมสู่ action ถัดไป ฉะนั้นปรับแต่งการตลาดให้ดูตามขนาดหน้าจออุปกรณ์ที่ใช้ความเร็วเครื่องหรือความเร็วในการต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย บริบทถัดมาคือ timing หรือช่วงเวลา นะครับ แน่นอนครับการ search ค้นหาเรื่องเดียวกัน ถ้าต่างเวลากัน บริบทในการสื่อสารก็ควรจะต่างไป สมมุติ ผม search หาร้านกาแฟสักร้านหนึ่งใกล้ๆออฟฟิศลูกค้าในตอนเช้า แต่ร้านนั้นยังไม่เปิด ร้านนั้นอาจจะทำคอนเทนต์หรือการตลาดที่เตรียมไว้ว่า ร้านเราสามารถจองโต๊ะล่วงหน้าได้ หรือร้านเราอาจจะคนเยอะแต่อาหารอร่อยนะ สามารถสั่งอาหารล่วงหน้าได้ ถ้าเรามาตอนค่ำบริบทในการสื่อสารอาจจะเปลี่ยน อาจจะบอกว่านี่เป็นพื้นที่เหมาะแก่การ hang out คุยกันหลังเลิกงาน ถ้าเกิด search หาตอนกลางวันบริบทอาจจะเปลี่ยนเป็นที่นี่มีเมนูที่แบบว่าจานเดียวจานด่วน สั่งเร็วๆกินอร่อยอร่อยอิ่มๆในราคาไม่แพง ฉันเห็นว่าบริบทในการค้นหาตามช่วงเวลาก็ควรจะแตกต่างกันไป จริงๆ พวกนี้ครับยังมีอีกหลาย ๆ บริบทหรือ Data Point มากมายที่ให้นักการตลาด ได้ใส่ใจ นะครับว่าเราควรจะต้องทำการตลาดกับลูกค้าแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ทำการตลาดแบบ Contextual Marketing ได้สนุกขึ้นนะครับ ยังมีอีกไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของการจราจรรถติดกับรถไม่ติดก็ควรทำการตลาดที่ต่างกัน ข้อมูลของเคสคนป่วยในแต่ละพื้นที่ก็สามารถให้บริษัทยาเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ยังมี ข้อมูลของบริบทแวดล้อมโดยรอบอีกมากมายครับ ที่ให้นักการตลาดอย่างเรา สามารถหยิบฉวยไปใช้สร้างโอกาสเพิ่มยอดขายได้อยู่เสมอ เพราะวันนี้ครับเทคโนโลยีก้าวไกลไปมากครับทำให้เรามี contextual data มากมายเอาไปต่อยอดได้ แล้วปัจจัยสำคัญของการทำ contextual marketing ก็คือเจ้าสมาร์ทโฟนมือถือเครื่องเล็กของเราทุกคนเนี่ยแหละครับ เอาเป็นว่าแค่คิดเริ่มต้นทำ Contextual Marketing จากสมาร์ทโฟนให้ดี แค่นี้คุณก็สามารถหยิบฉวยโอกาสจากบริบทรอบตัวลูกค้ามากมายเอาไปใช้เพิ่มยอดขาย ในแบบที่คนส่วนใหญ่มองข้ามได้มากกว่าที่คิดแล้ว ดังนั้นครับ กลยุทธ์การตลาดหรือ Marketing Strategy ในปี 2022 เป็นต้นไป ต้องบรรจุเอาเรื่อง Contextual Marketing ไปเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การตลาด ที่จะทำให้ลูกค้าอยากเลือกแบรนด์เรามากกว่าแบรนด์คู่แข่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าครับ 4 ข้อที่นักการตลาดต้องรู้ก่อนเริ่มทำ Contextual Marketing หรือการตลาดแบบเข้าอกเข้าใจบริบทของลูกค้ามีอะไรบ้าง หวังว่าคุณจะได้อ่านเพิ่มเติมแบบเต็มๆจากหนังสือ Contextual Marketing การตลาดแบบฉวยโอกาสจากบริบทรอบตัวมาเป็นยอดขายกันนะครับ